สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่กับรายการ JGamer นะฮะ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft กันนะฮะ อันนี้ก็จะมาเล่นตะลุยในคืนแรกกันนะฮะ คืนแรกโอเคนะฮะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค คอมผมก็เริ่มกากขึ้น แต่ว่าก็ยังดีนะ ยิ่งกาก Minecraft ผมก็ยิ่งลื่นนะฮะ โอเค <laughs> เดี๋ยวอีกถ้าอีกน่าจะปีหน้านะผมจะไปล้างเครื่องนี่แหละ เข้า Minecraft กันเลยนะฮะ เข้า Minecraft กันเลย สักครู่ฮะคอมค้าง ค้างทุกปี เป็นอย่างนี้สักทีนะฮะโอเคก็ขอโทษด้วยนะอันเมื่อกี้เพราะว่าเน็ตผมกากนะฮะ แต่ว่าก็ดีนะฮะ เพื่อจะไม่ให้อันนั้นนะฮะ ไม่ให้แหลกไม่ให้กระตุกฮะ โอเคเริ่มเลยนี่ฮะ บอกให้ด้วยนะ ยิ่งเรื่องก็ยังเป็นอย่างนี้ฮะ โอเคฮะ แต่ ก็มาละ โอเคฮะ สักครู่นะสักครู่ เดี๋ยวผมจะปรับจอใหญ่นะฮะ สักครู่เดี๋ยวผมจอใหญ่นะฮะจอใหญ่ จอใหญ่ สักแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าอะไรขันๆที่แท้ ยุงกัดนะฮะโอเคฮะ มาตะลุยกันเลยนะฮะ อะไรเด้งอะไรเด้ง โอเคฮะ โปรแกรมเด้งนะโปรแกรมเด้ง โอเคฮะ ที่อันนี้ที่เป็นอย่างนี้ผมลงมัดเอ็กซเรย์ด้วยนะ เห็นไหมฮะ ลื่นเลยนะลื่นโอเคฮะ หรือจะเอาจอเล็กดี เอาจอเล็กดีกว่านะชอบจอเล็กดี โอเค นะฮะก็ถ่ายไปเลยฮะอันนี้ เฮ้ยอย่าไต่ได้ไหมเนี่ย สักครู่นะฮะ ขอค่าไอ้ตัวนี้ก่อน โอเคฮะ เริ่มต่อนะฮะ ตอนผมก็ขอโทษด้วยนะฮะที่ผมไม่อยากสร้างโวลเพราะว่าผมต้องเล่นเกาะร้างด้วยนะฮะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะสร้างโวลใหม่แล้วก็เล่นไปเลยนะฮะ เฮ้ย setting ได้ละ แล้วก็ตัดไม้เลยนะฮะตัดไม้เลย อ๋อลืม อันนี้ผมไปหาแร่ทั้งหมดมาทำนะ นี่ฮะหามาทั้งหมดเลยนะหายากมาก พวกไอ้ สิ่งของไอ้ใหญ่แมงมุม2ชุดนี้ มันก็จะเป็นอันนั้นนะฮะ โอเค อ่ะสิ่งแรกเราต้องเอานี้ไปด้วยนะ อ่ะเอามาเป็นตัวหนึ่งก่อนเนี่ยฮะ เดี๋ยวที่ตัดไม้อยู่ไหนวะ มันจะมีที่ตัดไม้นะ แต่ผมต้องหาที่ตัดไม้ไอ้ตรงนั้นก่อน อ๋อมันอยู่ในถ้ำผมนะผมทำพังเอ้ย ถ้ำผมเองนี่ฮะ อยู่นู่นน่ะ มันอะไรที่มันไกลมากนะฮะ โอ้ลื่น ใช่ด้วย อย่างนี้เอามาดีแล้วก็ดีนะฮะ ซอมบี้มันอยู่ใต้ สังเกตว่าจะมีเสียงซอมบี้ใช่ไหมฮะซอมบี้อยู่ใต้ล่างนู่นน่ะแต่ว่าถ้าเกิดลงไปสุดมันก็จะนี่นะฮะโอเค แล้วก็ตัดไม้ต่อหลังจาก นั่นนะฮะโอ้ไม่รู้แหละ โอเค จะไม่เห็นว่านี่คือขีดอะไรคือ ขีดไอ้แดงๆเป็นขีดแบบนี้ที่จริงมันจะเต็มนะฮะ ถ้าเกิดนี่ขีดหมดปุ๊บมันก็จะพังทันทีนะฮะ เลยผมก็ค้ามาเยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วผมก็ไปหาแร่เยอะๆรู้ไหมฮะผมหาแร่อยู่ไหนผมหาแร่ในนู่นน่ะ แต่กับว่าผมหาเจอผมหาหมดปุ๊บแล้วก็ ติดหมดเลยนะนี่ พูดไปแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ แล้วผมก็เอามาคับเยอะๆเผื่ออันนี้พังอะเอาเล่นผมจะไม่ใช้จนกว่าไอ้ที่ขุดนี้จะพังหมดนะฮะโอเค โอเคนะฮะ อันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะฮะอาจได้เท่าไหร่16 นาทีแล้วนะ โอเค ถ้าเกิดผมผิดพลาดอะไรก็ ขอโทษด้วยนะฮะโอเค โอเคโอเค อันนี้ผมปรับเสียงดังสุดเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เต็มร้อย เต็มร้อยนะฮะ เต็มร้อยจริงด้วยโอเค ไมค์ครับล่ะ เต็มหมดนะฮะ ที่จริงผมไม่มีไมค์ด้วยซ้ำนะฮะไปซื้อมาแพงมาก แค่ประมาณ150นะฮะ250นี่แหละครับ โอเค อันนี้ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน 1.5.2 นะฮะ เห็นว่าสังเกตว่าอันนี้มันคือน้ำกับดินใช่ไหมฮะ มันแต่ถ้าเกิดว่าถ้ามันขุดแล้วมันจะ ขุดครั้งขุดไม่กี่ครั้งนะดูนะ นี่ฮะ ขุดเร็วมากนะฮะ ทรายก็เหมือนกันนะ แต่ทรายจะนานนิดหนึ่งนะฮะ แต่ดินเนี่ย นี่ฮะ อุ้ยมันก็เท่ากันกับหน้า โอเคฮะอันนี้เที่ยงแล้วนะเที่ยง มันจะเที่ยงมันก็จะมืดแล้วเนี่ยโอ้ แต่ดีนะ เมื่อกี้ตอนนั้นผมเสกมานะเตียงนอนเนี่ย เพราะว่าที่เสกมาเดี๋ยวเผื่อผมไปเกิดที่อื่นที่นู่นที่นั่นนะฮะ กด X เลยกันนะนี่ ข้างใต้ก็มี แร่ อ๋อนั่นไงฮะ monster นั่นคือ monster นะที่นี่แร่เต็มเลยนะ โอเคฮะ อะไรอีกล่ะ แล้วนั้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องจบเพียงแค่นี้ก่อนนะฮะ เพราะว่าผมก็อยู่ในเกาะร้างก็ไม่ค่อยมีอะไรมากส่วนนั้นก็เป็นพวกไอ้ปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะ ผมทำเรือไว้อยู่นะ ขี้เกียจเดินมันนานนะ ปุ๊บปุ๊บ ไปเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นะฮะ <laughs> จะไปไหนเนี่ยฮะก็แค่ต้นไม้ ผมปลูกต้นไม้ที่นี่ทุกอันนะแต่ที่ก่อนล้างที่ผมตรงนั้นนะฮะที่ผมทำไม่แก่ ก็ผมไม่ค่อยเอาต้นไม้ที่นั่นนะ มันรกนะฮะ <laughs> แล้วก็ไม้ที่นี่แทนแต่ก็ดีแล้วเอ้ยอย่านั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว มันก็แค่ปลูกข้าวอย่างเดียวนะฮะ ครับใหม่ก็ได้นะปลูก อ้าว ทุย ครับยังไงวะ งง เดี๋ยวเราเอาไม้มาแปรรูปกันนะปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรู้แล้วนี่ฮะ ได้แล้ว รู้สักทีนะฮะ ทำเรือใหม่นะฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรมากนะฮะเดี๋ยวผมก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะฮะสังเกตว่าเห็นเมาส์ผมนะฮะมันจะไม่กระพริบใช่ไหมฮะแต่เกิดถ้าผมเห็นเนี่ยมันกระพริบนะไม่รู้ว่าเป็นไรนะฮะสงสัยมันเป็นของ Camtasia นะ ผมอัด Camtasia Studio 8นะฮะ เป็นโปรแกรมที่ดีมากเป็นโปรแกรมตัดต่อนะฮะ โปรแกรมนี้ก็โปรแกรมที่ดีนะผมก็เลยไปปรับมัน มันก็จะใช้ได้ทุกวันนะ จนถึงวันสิ้นโลกนะทุย มันใช้ได้จนคอมพังนะคอมพังคอมเสียได้นะ ตอนเราเปิดโปรแกรมปุ๊บมันจะไม่มีอะไรมากนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยมันจะใช้ได้ถึง30วัน ภายในวันนี้นะฮะโอเคนะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะฮะก็อัดมา10 นาทีแล้วนะไม่อยากอัดมาก มันอัดเดี๋ยวมันอันนั้นนะฮะโอเค นั้นก็สำหรับ อ้าว พูดยังไม่พูดจบเลยอะต้นไม้เตือนแล้วอะ โอ้โห <laughs> พูดกำลังจะ จบคลิปนะ ต้นไม้เกิดพอดี โอ้ โอเคนะสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียง แค่นี้ก่อนนะเพราะว่าก็เกาะร้างเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวคลิปที่2นะ จะมาชมในเซิร์ฟโคโลของคนอื่นนะโอเค งั้นคลิปนี้ผมขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคลิปนี้สวัสดีครับบายเจ้ อัน คุณได้ยินเสียงอะไรไหมฮะที่มัน นั่นก็คือ เพื่อนผมนะฮะโอเค คลิปนี้ขอ โอเคฮะคลิปนี้ขอสวัสดีครับบายเจ้
ครับ